เราก็มาดูเฉลยฝากขายข้อ 3 กับข้อ 5 เราก็มาดูข้อ 3 1 พฤษภาร้านดอกรักส่งสินค้าไปฝากต้นสนขาย 50 ชิ้น ทุนชิ้นละ 3,000 ให้ขาย 4,000 ให้ค่านายหน้า 15% ของยอดขาย และค่าใช้จ่ายต่างๆที่ผู้รับฝากขายจ่ายไปรับผิดชอบนะจะจ่ายคืน ยกเว้นค่าโฆษณาให้จ่ายได้ไม่เกิน 1,000 รายการเกี่ยวกับการฝากขายมีดังนี้ เราก็มาบันทึกวันที่ส่งสินค้าไปฝากขาย 50 ชิ้น ชิ้นละ 3,000 เพราะฉะนั้นผู้ฝากก็จะเดบิตฝากขายร้านต้นสนเครดิตสินค้า เอา 50 ชิ้นคูณ 3,000 ได้ 150,000 อันนี้เขาบอก per เพชรครูก็เลยเครดิตสินค้านะ เสร็จแล้ววันที่ 2 ร้านดอกรักจ่ายค่าขนสินค้าไปฝากขาย 2,000 กับ 1,000 รวมเป็น 3,000 ผู้ฝากเมื่อมีค่าใช้จ่ายเกิดก็บันทึกไว้ในบัญชีฝากขาย เดบิตฝากขายร้านต้นสนเครดิตเงินสด 3,000 เสร็จแล้ววันที่ 5 ร้านต้นสนจ่ายค่าขนเข้าก็มาบันทึกทางด้านผู้ฝาก ก็จะเดบิตรับฝากขายร้านดอกรักเครดิตเงินสด 1,500 นะ ต่อไปวันที่เท่าไหร่วันที่ 10 ร้านดอกรักก็คือผู้ฝากส่งเงินให้ร้านต้นสนเพื่อทดลอง จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการฝากขาย 8,000 ผู้ฝากเป็นคนส่งเงิน เงินของผู้ฝากลด ผู้ฝากก็จะเครดิตเงินสด แล้วก็เดบิตลูกหนี้ผู้รับฝากขายตั้งผู้รับฝากเป็นลูกหนี้ ส่วนผู้รับฝากได้เงินมาก็จะเดบิตเงินสดและเครดิตรับฝากขายตั้งผู้ฝากเป็นเจ้าหนี้ เสร็จแล้ววันที่เท่าไหร่ วันที่ 15 ร้านต้นสนส่งสินค้าชำรุดคืน 3 ชิ้น ผู้ฝากก็ต้องบันทึกรับคืน และจ่ายค่าขนสินค้าคืน 600 อันนี้ผู้รับฝากจ่ายก็บันทึกทางด้านผู้รับฝาก ผู้ฝากก็จะบันทึกกลับขารายการนี้เดบิตสินค้าเครดิตฝากขายร้านต้นสน 3 ชิ้นชิ้นละ 3,000 ก็เป็น 9,000 ส่วนผู้รับฝากจ่ายค่าขนไปก็600 เงินลดแล้วก็คิดคืนก็เดบิตรับฝากร้านดอกรัก ต่อไป ร้านต้นสนจ่ายค่าโฆษณา 1,800 แต่ให้คิดคืนได้แค่1,000 เดียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเดบิตรับฝากขายได้แค่1,000 เดียว ที่เกินมา 800 เป็นค่าใช้จ่ายของเรา เดบิตรับฝากขายร้านดอกรัก เดบิตค่าโฆษณา เครดิตเงินสด 1,800 เพราะให้คิดคืนได้แค่1,000 ต่อไปร้านต้นสนขาย 35 เป็นเงินสด ขายเชือก 12 ชิ้น ก็ไปดูราคาขายก็ให้ขายชิ้นละเท่าไหร่ 4,000 ขายสด 35 ขายเชือก 12 ขายสด 35 เอาครูกลับกันนะ ขายสด 35 ขายเชื่อต้องเป็นเท่าไหร่12เนี่ย12ชิ้นนี้ต้องเป็นเชื่อ อธิบายรายการผิดแต่ตัวเลขถูกเอาเราก็เดบิตเงินสดเอา35ชิ้นคูณ 4,000 แล้วก็เดบิตลูกหนี้เอา12ชิ้นคูณ 4,000 นะแล้วก็เครดิตรับฝากขายด้านดอกรักเอา2ตัวนี้บวกกันเป็น188ขายสินค้าที่รับฝากขายได้ ต่อไป จ่ายค่าใช้จ่ายไป 1,700 รับชำระหนี้ 46,000 ตัดเป็นหนี้ศูนย์เอาจ่ายค่าใช้จ่ายไป 1,700 ก่อน เดบิตรับฝากขายเครดิตเงินสดรับฝากขายร้านดอกรัก 1,700 เสร็จแล้วเขาบอกว่าเก็บเงินได้ 46,000 แต่ลูกหนี้มีอยู่ 48,000 ยังเก็บไม่ได้อีก 2,000 ที่เก็บไม่ได้ตัดเป็นหนี้ศูนย์นะเธอก็เดบิตเงินสด 46,000 เครดิตลูกหนี้ 48,000 ขย่งกันอยู่ 2,000 เป็นหนี้ศูนย์หนี้ศูนย์นี่ไม่ใช่ของเราเป็นของผู้ฝากเราก็คิดคืนเราก็เดบิตรับฝากขายด้วยยอดหนี้ศูนย์ 2,000 ต่อไปคิดค่านายหน้าเขาให้ค่านายหน้ากี่เปอร์เซ็นต์ ค่านายหน้า 15% ของยอดขายยอดขายมัน188ค่านายหน้า 15% ของ 188,000 ก็จะได้ 28,200 ค่านายหน้าเป็นรายได้ของเราเครดิตรายได้ค่านายหน้าคิดคืนจากผู้ฝากก็เดบิตรับฝาก เสร็จแล้วก็ส่งเงินที่เหลือคืนเธอก็เปิดแยกประเภทรับฝากยอดคงเหลือในบัญชีรับฝากก็คือ DK ลบกันนั่นแหละ นะก็จะได้161เนี้ยเราก็เปิดแยกประเภทรับฝากอ่ะ <coughs> รับฝากขายนี่ 1,500 เดบิต อันนี้เครดิต 8,000 อันนี้เดบิต 600 1,500 นี่นะ อันนี้ 8,000 เงินทดลองอันนี้ค่าขนสินค้าคืน 600 ค่อยๆโพสต์ นี่ละเสร็จแล้วรับฝาก 1,000 เดบิตค่าโฆษณา เครดิต 188 นี่ยอดขาย นะ แล้วก็ 1,700 นี่ค่าขนให้ลูกค้าเอาค่าโฆษณา 1,000 นี่ และ188นี่ยอดขาย 1,700 นี่ค่าขนให้ลูกค้า ต่อไป นี่เดบิต 2,000 คือหนี้ศูนย์ เดบิต 28200 คือค่านายหน้า 2,000 คือหนี้ศูนย์ 28200 คือค่านายหน้าเสร็จแล้ว DK ลบกันเป็นผลต่างเกิดขึ้นก็คือเงินที่ส่ง 100,000 มันจะเหลือทางด้านเครดิต 161,000 เมื่อมันคงเหลือทางด้านเครดิตก็เอาไปปิดทางด้านไหนเดบิตจ่ายเงินคืนเข้าไป นะผู้ฝากมีฐานะเป็นเจ้าหนี้แล้วก็จ่ายชำระหนี้ เสร็จแล้วรับฝาก DK ก็ทำไมกันเท่ากันเอาแล้วก็ไปบันทึกเนี่ยเดบิตรับฝากเครดิตเงินสด 161,000 อันนี้ ลูกหนี้ไม่มีค้างเก็บหมด เสร็จแล้วเราก็เดบิตเงินสด ผู้รับฝากเสร็จแล้วมาบันทึกทางด้านผู้ฝากได้เงินมา161ผู้ฝากก็จะเดบิตเงินสด 161,000 เดบิตฝากขายด้วยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทางด้านผู้รับฝาก ก็เอาไปดูจากโจทย์ก็ได้ดูจากในแยกประเภทรับฝากทางด้านเดบิตนี่ก็ได้เท่ากับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี่ทำไมกัน บวกกัน 1,500 บวก600บวก 1,000 บวก 1,700 บวก 2,000 บวก 28200 ก็จะได้ 35,000 นะเสร็จแล้วก็เครดิตฝากขายด้วยยอดขาย 188,000 เสร็จแล้วอันนี้มันมีเงินทดรอง ผู้ฝากส่งให้ผู้รับฝากวันที่รับรายงานเขาเคลียร์กันหนี้ต้องหมดไป เธอก็ไปดูวันที่ส่งเงินทดรอง ลูกหนี้อยู่ด้านไหนเดบิตเมื่อเขาคืนแล้วก็ต้องเอาลูกหนี้นี้ออกทางด้านเครดิต 8,000 นะ ก็เครดิตลูกหนี้ผู้รับฝากขายออก 8,000 เสร็จแล้วถูกไหมเธอก็ลองเอาเดบิตบวกกันเอาเครดิตบวกกันเท่ากันไหมเท่ากันก็ถูกแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาคำนวณกำไรขาดทุนจากการฝากขายก็เอาฝากขายที่อยู่ในรายวันเนี่ยโพสต์ไปแยกประเภท แต่นี้มาดูก่อนว่ามีสินค้าเหลือไหมถ้ามีเหลือก็ต้องหาสินค้าเหลือเอาไปใส่แยกประเภทฝากขายทางด้านเครดิตถ้าไม่มีก็หักกบลบกันก็จบละ35บวก12เป็น47เนาะ คืนมา3 4 7 4 8 4 9 50คืนส่งไป50ก็ไม่มีสินค้าเหลือเธอก็เอาฝากขายผ่านไปแยกประเภทเอาฝากขายเดบิต 150,000 อันนี้ 3,000 มาจาก 2,000 กับ 1,000 คุณจำได้ ฝากขายเดบิต 150,000 คือสินค้าส่ง อันนี้ค่าใช้จ่ายก็คือเป็นค่าขนสินค้าไปฝากขายค่าหีบห่อรวมกันเป็น 3,000 นะเสร็จแล้วนี่ไม่มีอันนี้เครดิตก็คือรับคืน 9,000 อันนี้เดบิต 35,000 คือค่าใช้จ่ายทางด้านผู้รับฝากเอา 9,000 มาก่อนอันนี้ 35,000 คือค่าใช้จ่ายทางด้านผู้รับฝากก็ไปลอกของผู้รับฝากมานี่ไง 1,500 600 1,000 1,700 1,500 600 1,000 1,700 2,000 กับ 28,200 2,000 กับ 28,200 เนี่ยรวมกันได้ 35,000 เสร็จแล้วก็หมดแล้วเอายอดขายลืมโพสต์188เสร็จแล้วก็หมดแล้วจับ DK ลบกันก็เป็นกำไรจากการฝากขาย นะอันนี้ยอดคงเหลือทางด้านเครดิต เราก็ปิดทางด้านเดบิต ฝากขายสองฝั่ง DK ทำไมกันเท่ากันเสร็จแล้วเธอก็ ไปบันทึกในรายวันเนี่ยเดบิตฝากขาย เคกำไรจากการฝากขายก็เสร็จแล้วอันนี้เป็นเพอร์เพชเป็นสินค้าก็ไม่ต้องปิดอะไร นะเป็นสินค้าเนี่ย เป็นสินค้าก็ไม่ต้องปิดอะไรก็จบแล้ว แต่นี้ก็มาดูข้อ ง่าย เขาให้ตัวเลขมาหยิบตัวเลขที่เขาให้มาในรายงานไปบันทึกได้เลย1 ธันวาร้านต้นอ้อยส่งสินค้าไปฝากกอย่าขายราคาทุน 25,000 ไม่ได้บอกว่ากี่ชิ้นชิ้นละเท่าไหร่เดี๋ยวมันบอกในรายงานนี่ใช่ป่ะจ่ายค่าขนสินค้าไปฝากขาย 1,000 ค่าหีบห่อ 1,800 เธอก็บันทึกนี่เลยส่งสินค้าไปฝากขายบันทึกค่าใช้จ่ายแล้วก็เงินล่วงหน้า 10,000 อ่ะ ผู้ฝากก็จะเดบิตฝากขายร้านกอย่าเครดิตสินค้าเป็น purchase เหมือนกัน purchase นี่ เสร็จแล้วจ่ายค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะ 1,100 กับ 1,800 เป็น 2,800 ค่าใช้จ่ายก็บันทึกไว้ในบัญชีฝากขายและเครดิตเงินสด ถูกป่ะเสร็จแล้วเงินล่วงหน้า 10,000 รับเงินล่วงหน้าก็เดบิตเงินสดนะครูไล่ตามรายการ เดบิตเงินสดเครดิตลูกหนี้ผู้รับฝากขายตั้งผู้รับฝากเป็นเจ้าหนี้แต่ใช้ชื่อบัญชีว่าลูกหนี้ คนนี้รับเงินคนนี้จ่ายเงินผู้รับฝากก็เครดิตเงินสดแล้วเดบิตรับฝากมีบัญชีรับฝากใช้บันทึกหนี้ที่มีอยู่ระหว่างกันอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็มาดูข้อมูลในรายงานเขาบอกว่าขายได้30คืนมา5เดี๋ยวเราจะบันทึกรับคืน5ชิ้นแล้วก็เหลือ15เพราะฉะนั้นอันนี้รวมกันเป็นทั้งหมด4เนี่ย30นี่40นี่50แสดงว่าส่งสินค้าไปทั้งหมด50ชิ้น แต่นี้50ชิ้นเป็นเงินเท่าไหร่ชิ้นละเท่าไหร่ราคาทุนชิ้นละเท่าไหร่เธอก็50ไปหาร 25,000 จะรู้ว่าราคาทุนชิ้นละเท่าไหร่ นะก็จะรู้ว่าชิ้นละเท่าไหร่500ถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ส่งสินค้าคืน5ชิ้นชิ้นละ500 5 5 25ก็เป็น 2,500 ก็บันทึกกับขารายการที่ส่งเนี่ยเดบิตก็เป็นสินค้าเครดิตก็เป็นฝากขาย 2,500 เสร็จแล้วผู้ฝากอยู่เฉยๆก่อนมาบันทึกทางด้านผู้รับฝาก ผู้รับฝากเอาข้อมูลในนี้ไปบันทึกนะเธอก็บันทึกค่าใช้จ่ายก็จ่ายค่าใช้จ่ายไป เป็นเงินทั้งหมดบวกกัน2 3 4 4 6 4 7 4 8 4 9จ่ายค่าใช้จ่ายไป 4,900 ผู้รับฝากก็จะเดบิตรับฝากขายเครดิตเงินสดด้วยยอดค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปคือ 4,900 เดบิตรับฝากขายร้านต้นอ้อยเครดิตเงินสด 4,900 เสร็จแล้วก็บันทึกยอดขายนี่จดให้มาแล้วเท่าไหร่ 30,000 เดบิตเงินสดเครดิตรับฝากขายด้วยยอดขาย 30,000 เสร็จแล้วก็บันทึกค่านายหน้าเขาก็ให้ยอดมาแล้วเท่าไหร่ 6,000 เธอก็เดบิตรับฝากขายร้านต้นอ้อยเครดิตรายได้ค่านายหน้า 6,000 เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าส่งเงินเท่าไหร่เนี่ย 5,000 เนาะเธอก็เดบิตเงินเดบิตรับฝากขายแล้วก็เครดิตเงินสด 5,000 เดบิตรับฝากขายร้านต้นออยเครดิตเงินสด 5,000 เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลยเขาให้ตัวเลขมาหมด เสร็จแล้วมาดูเขาบอกว่าค้างส่งเท่าไหร่ 4,100 ถ้าเธอเปิดแยกประเภทรับฝากมันจะเป็นยอดยกไปยกมาด้วยยอดที่ค้างส่งคือ 4,100 เราก็มาเปิดเขาให้เราเปิดเดบิตรับฝากขาย 10,000 คือเงิน แหละ เงินล่วงหน้า รับฝากขาย 4,900 นี่คือค่าใช้จ่ายเอาก่อนนะ รับฝากขาย 10,000 นี่คือเงินล่วงหน้ารับฝากขาย 4,900 คือค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปเป็นเงินสดก็จะมีค่ากด 9,200 ค่าโฆษณา 2,100 ค่าขนให้ลูกค้าค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยรวมกันได้ 4,900 นะอันนี้รวมกันได้ 4,900 คือค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปเป็นเงิน เสร็จแล้ว นี่ รับฝาก 30,000 ก็คือยอดขายเดบิต 6,000 ก็คือค่านายหน้าเดบิต 5,000 ก็คือเงินที่ส่ง นะ 30,000 คือยอดขาย 6,000 คือค่านายหน้า 5,000 คือเงินที่ส่งหักกบลบกันจะเป็นยอดคงเหลือเท่ากับ 4,100 ทางด้านเครดิตเราก็ปิดเป็นยอดยกไปทางด้านเดบิตแล้วก็ยกมาทางด้านเครดิตด้วยยอดที่ค้างส่ง นะจบละ ต่อไปทางด้านผู้รับฝากเขาส่งเงินเท่าไหร่เรารับเงินเท่านั้นเดบิตเงินสด 5,000 เดบิตฝากขายร้านกอย่าด้วยยอดค่าใช้จ่ายที่ผู้รับฝากคิดคืนดูจากโจทย์ก็ได้ นี่ไงเขาคิดคืนจากเราเนี่ยเป็นที่จ่ายไปเป็นเงินสด 4,900 ค่านายหน้านี่เป็นเท่าไหร่ 10,900 นะก็เอามาใส่ฝากขายด้วยยอด 10,900 เสร็จแล้วเครดิตฝากขายด้วยยอดขาย 30,000 จำได้ เสร็จแล้วลูกหนี้ผลต่างมีลูกหนี้เป็นตัวปรับให้มันเท่ากันลูกหนี้ตัวนี้มาจากไหน ก็คือมาจากเงินล่วงหน้าวันที่รับเงินล่วงหน้าลูกหนี้อยู่ทางด้านเครดิต วันนี้วันที่รับรายงานเนี่ยเขาต้องคืนมานะเมื่อคืนมาหนี้นี้ต้องหมดไปก็ต้องเอาลูกหนี้ออกทางด้านเดบิต เธอก็มาเดบิตลูกหนี้ผู้รับฝากขายด้วยยอดของเงินทดรองก็คือถ้าเงินล่วงหน้า ก็คือ 10,000 เสร็จแล้วเขาบอกว่ายังค้างส่งอีกเท่าไหร่ 4,100 เมื่อยังไม่ได้ส่งเราก็ต้องตั้งเขาเป็นลูกหนี้ไว้ทางด้านเดบิตด้วยยอดที่ยังไม่ได้ส่งอีกเท่าไหร่ 4,100 เพราะฉะนั้นครูก็เลยต้องเดบิตลูกหนี้ทั้งหมดด้วยยอด 14,100 ก็คือล้างเงินล่วงหน้าทิ้งแล้วก็ตั้งด้วยยอดที่ยังไม่ได้ส่ง 14,100 แล้วลองเช็ค D บวกกันเท่ากับ K ไหมถ้าเท่าก็แสดงว่าถูก เสร็จแล้วก็มาคำนวณหากำไรจากการฝากขาย มันก็บอกแล้วว่าสินค้าเหลือกี่ชิ้นไม่ต้องคิด15ชิ้นใช่ไหมราคาทุนชิ้นละ500เธอก็15คูณ500แล้วบวกด้วยค่าใช้จ่ายก่อนขายค่าใช้จ่ายก่อนขายครูบอกว่าค่าใช้จ่ายทางด้านผู้ฝากเป็นค่าใช้จ่ายก่อนขายทั้งหมด ก็จะมี 1,100 กับ 1,800 ใช่ปะส่วนทางด้านผู้รับฝากจะมีค่าขนเข้าอยู่ตัวเดียว 1,200 1,100 1,800 1,200 มาคิด สินค้าเหลือ 15 ชิ้นชิ้นละ500เป็นเงิน 7,500 ค่าใช้จ่ายก็จะมีนี่ไง 1,000 1,800นี่เกิดจากทางด้านผู้ฝากจ่ายไปแค่2ตัวทางด้านผู้รับฝากก็มีค่าเข้าบวกกันได้ 4,000 เอา 4,000 คูณที่เหลือ15หารที่ส่งไป50ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายก่อนขาย 1,200 เอาไปบวกกับ 7,500 เป็นสินค้าเหลือ 8,700 เธอก็เอา 8,700 ไปใส่ในแยกประเภทฝากขายทางด้านเครดิต 8,700 อันนี้ก็โพสต์มาจากรายวันก็เสร็จแล้ว เดบิตฝากขาย 25,000 เดบิตฝากขาย 2,800 เครดิต 2,500 อ่ะฝากขาย 25,000 คือสินค้าส่ง 2,800 ค่าขนกับค่าหีบห่อเครดิต 2,500 ก็คือยอดที่รับคืน นะ นี่นะถึงตรงนี้ละเสร็จแล้วนี่ ฝากขาย 10,900 ก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทางด้านผู้ฝากไปดูจากโจทย์ก็ได้ นะก็จะมีหรือไปดูจากแยกประเภทรับฝากก็ได้ 1,200 2,100 600 1,100 1,200 2,100 600 1,100 1,200 2,100 600 1,100 แล้วก็มีค่าในหน้า 6,000 ก็หมดแล้ว แล้วก็เครดิตนี่ก็จะเป็นยอดขาย 30,000 นะหมดแล้วเธอก็ DK ลบกันก็จะมียอดคงเหลือทางด้านเครดิต 2,500 อันนี้ก็คือกำไรเมื่อมันเหลือทางด้านเครดิตก็เอามาปิดทางด้านไหนเดบิตเธอก็เดบิตฝากขายเนี่ยเขียนว่ากำไรจากการฝากขาย 2,500 เสร็จแล้วสองฝั่งเท่ากัน อันนี้สินค้าเหลือยกไปแล้วก็ยกกลับมาทางด้านเดบิตปิดต้นทุนขายของงวดถัดไป เสร็จแล้วเธอก็ต้องเอารายการที่เธอเติมเข้าไปเนี่ยไปบันทึกในรายวันก็เดบิตฝากขาย K คืออะไรกำไรจากการฝากขายก็เสร็จแล้วไม่ยากเนาะ